อ่ะสวัสดีครับยามีดแฟนครับ เอฟ ซี ทางช่องบ่าวเอกพาแซ่บครับ มื้อนี้บ่าวเอกกับสิพามาแซ่บคือเก่าล่ะครับนี่นะครับได้เมนู ยำผ้าขี้ริ้วครับ ยำผ้าขี้ริ้ว ผักสดๆกรอบๆ ตามด้วยผักต้มผักลวกนะครับ น้ำพริก ปลาทูปลาร้าข้าวสวยร้อนๆครับ เอาบ่เว้าหลายอย่าห่างครับก่อนอื่นก็ขอฝากช่องนะครับเด้อ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาครับช่องบ่าวเอกพาแซ่บเนาะเอาบ่เว้าหลายอย่าห่างครับมาลงมือแซ่บกันเลยครับ อืม กลับมาจะ ทำงานเมื่อยๆครับมื้อนี้ก็ได้ยำผ้าขี้ริ้ว ของแรงครับมื้อนี้ มาแซ่บๆกันเด้อครับ อืม กรอบดี น้ำพริก ข้าวอัน เป็นสมุนไพรครับ แซ่บสวย โอ้แซ่บ กินยำไหนก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับก็ เข้ามาติดตามช่องบ่าวเอกพาแซ่บไว้ครับ สิพากินแซ่บๆครับบ่ต้องหยังมากมายเนาะ อืม กินได้นอนได้ สบายสบาย อืมแกงกรอบอยู่ แซ่บพี่น้อง กดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาครับ โอ้ครับ เป็นกับแกล้มก็ดีนะครับ ยำผ้าขี้ริ้วนี่เป็นกับข้าวก็ได้ อืม ครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับ เอาโอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ